ใจดีคุณแม่ใจดีนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปให้ลูกสาวแกกินกันค่ะ กราบขอบพระคุณคุณพ่อไพรัตน์นะคะ ขอบพระคุณคุณแม่เนนนะคะ ขอบคุณคุณแม่ลอลลี่นะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณแม่หลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ท่านเมตตา กล้วยนะคะ แล้วก็ แตงโมหวานๆนะคะ ให้แม่วารีได้ทานกันนะคะ คุณแม่จ๋าขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ ทานอย่างอร่อยอร่อยนะคะ ฟินมาก ๆ เลย ก็จะแบ่งให้ทานทีละนิดทีละหน่อยค่ะ คุณแม่คุณพ่อจ๋านะคะ ทานทีละเยอะๆนะเดี๋ยวก็หมดทีเดียวเนาะให้รางวัลนางนะคะ เวลาเลิกงานมาก็ได้ทานวันละเข่งวันละเข่งนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้คุณแม่ทุกๆท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยเงินทองร่ำรวยสุขภาพนะคะ ตลอดปีตลอดไปนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ